สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ มาดูแม่เฒ่าเขาตัดฟืนนะฮะ เพราะว่าที่บ้านมนเขาต้องตัดฟืนไว้ปีนึงก็ตั้งหลายรถเหมือนกันนะครับ เขาก็จะ ดูแม่เฒ่าตัดฟืนดูดิ เพราะว่าลูกก็ไปอยู่ประเทศไทยหมดนะครับ ก็ยังไม่มาเนาะ หาเงิน แล้วก็อยู่คนเดียว งานหนักเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวน้องลงหอยก้อนเขาก็จะหันให้ ก็คนขยันเนาะ คนไก่เนี่ยนะ
คนใดก็ไหลเนาะ
แข็งแรง แข็งแรงค่ะ คนที่นี่ <coughs> ก็จะทำกันเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนก็จ้างเอาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ของมนก็คิดว่ามนจะทำเองนะ ปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีป่าไม้ให้พันหรือเปล่า ฟันไม่มีสักชิ้นแล้วนะครับ เนี่ย มาตัดฟืน ดู แล้วทีนี้ตัดเสร็จแล้วเขาก็จะไปทำเป็นดุ้นฟืนนะฮะ ตัดเป็นดุ้นฟืน เป็นดุ้นๆ เลย ดู นี่ <laughs> อันนี้ก็ของเขา เขาตัด เขาเป็นเขาตัดมาหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีกับข้าวแบบนี้มาด้วยนะครับ ก็มีส้มสองลูก ผลไม้ป่า แล้วก็มีแตงนะฮะ แตงกวายักษ์ เหนื่อยก็พักหน่อยนะ เนี่ย
ดีกว่าเหรอ
<laughs> ขึ้นไม้เกาะ ไม้เกาะตรงนั้นแทงต้น เดี๋ยวไปดูกันอีก เหนื่อยก็พัก แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ฮะ แล้วหมู่บ้านก็จากที่นี่ไปหมู่บ้านก็ไกลพอสมควรค่ะ เพราะว่ามันใกล้หมู่บ้านมันจะไม่มีป่าฟืนให้พันนะครับ <coughs> เพราะว่าช่วงนี้มนก็ไม่ค่อย ไม่ได้ลง ไม่ได้ไปในเมืองค่ะ พอดีว่าโรคโควิดเขาบอกว่าระบาดนิดนึงก็เลยไม่ได้ลงคลิป ต้องขอโทษพี่น้องเลยนะครับ ที่นานลงคลิปให้ดูเนาะ ยังไงก็ขอบคุณที่รอกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ยัง ได้อยู่ ของบาเต เดี๋ยวยังง่ายๆ ก่อน จะดึงมาแพ็คเงินมื้อไหนก็ลูกก็ เจ้าของจะไล่ของว่าเออ ง่ายๆ เลย
เพราะนั้นคือทำจะเหนียวอีกนะ
เหนียวว่างไหลเว้ย กูเปียกต่ออย่างเงี้ย
นี่ครับ ไม่ใช่ว่าเบาๆ นะครับ ไม้ดิบนะฮะ นี่ หนักเลยนะ แล้วทีนี้เขาก็จะมาตัดเป็นดุ้นๆ นะครับ ตัดแบบประมาณ จะตัดประมาณนี้นะฮะ ความยาวก็ประมาณ 2 ศอก 2 ศอก 3 ศอกแล้วแต่นะครับ ตัดเป็นดุ้นๆ แล้วก็ถ้ามันแห้งแล้วก็มาขนไปบ้าน เดี๋ยวแขวนเป็นท่อนๆ ท่อนๆ ไปครับ เก่งนะ ขนาดมนเดินมานิดนึงนะ มนยังเหนื่อยเลยอะ แต่ว่ามนก็ทำได้นะ เพราะว่าป่าไม้ที่นี่นะ มันไม่มีเจ้าของไง แต่ว่าบางที่ก็มีเจ้า บางที่ก็ไม่มีเจ้า ถ้ามันไม่มีเจ้าของมันก็จะไกลนิดนึง แต่มันติดหมู่บ้านก็จะมีเจ้าของ ก็พันไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ของเรานะ แข็งแรงมากเลยครับ ขนาดบางทีนะเป็นสาวๆ ยังแพ้เลย ทำรั้วบ้านอะไรอย่างเงี้ย ทำคนเดียวเลยครับ เนี่ย โอ้ น้ำในเหยียบยากเลย เพราะว่าบ้านมนไม่มีไฟฟ้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหน้าฝนมามันไม่มีฟืนเนี่ย มันจะลำบากกัน ต้องตัดไว้หน้าแล้งนะครับ นี่นะครับ อายุ 65 65 66 นี่ครับ สุดยอดเลย นี่ก็คือเป็นการมาถ่ายทำ หรือว่าวิธีการตัดฟืนของคนไทยใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ต้องไปตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ไปทำเรียงให้มันดีๆ แล้วก็ให้มันแห้งครับ เดือน 4 ประมาณเดือนเมษาเนี่ยเขาก็ค่อยมาตั้งกันนะครับ ก็มนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอยากรู้ว่าคนเฒ่าที่นี่เขาเก่งจริงๆ นะครับ ก็แข็งแรงนะครับ แล้วหมนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับ